รู้สึกอึดอัดใจจนบอกไม่ถูก บรรยากาศของปราสาท ทำให้รู้สึกว่าเป็นเด็กจัณฑาล พยายามระงับความรู้สึก และกิริยาอาการให้เป็นปกติ ไม่ให้เป็นที่ระแวงสงสัย สิ่งที่หวั่นเกรงที่สุด คือท่านสุมังคละจะมาพบเข้า แล้วเรื่องก็จะแตก ท่านจะต้องจำได้อย่างแน่นอน
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านบวชเป็นภิกษุได้กี่พรรษาแล้ว เขาได้โปรดบอกดิฉันด้วย
อาตมาบวชได้เจ็ดพรรษา
ก่อนที่จะอุปสมบท ท่านเป็นชาวเมืองสาวัตถีใช่ไหม
ถูกแล้ว อาตมาเป็นชาวเมืองสาวัตถี
นั่นน่ะสิ ดิฉันจึงรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่า เคยเห็นท่านมาแล้วที่ใดที่หนึ่ง แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน ท่านพอจะบอกได้ไหมว่า ท่านเคยเห็นดิฉันบ้างไหม
โจรตัวซะแล้วสิ โกหกก็ไม่ได้ นึกไม่ถึงเลยว่านางพรามณีจะจำได้ แล้วนี่จะทำยังไงดี
ท่านยังไม่ได้ตอบดิฉันเลย ท่านเคยเห็นดิฉันหรือเปล่าคะ
อาตมาเคยเห็น
ท่านเคยเห็นดิฉันที่ไหน
อาตมาเคยเห็นอุบาสิกาที่ปราสาทหลังนี้
ถ้าเช่นนั้นท่านก็คือ
ถูกแล้ว ก่อนนั้นอาตมาคือเรวัตตะ
เรวัตตะ อ๋อ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่า จะได้พบในลักษณะอย่างนี้ แม่ดีใจเหลือเกิน
แม่
ขอให้แม่ได้เป็นแม่เถอะนะ เรวัตตะ จงอภัยให้แก่แม่สำหรับอดีตที่ผ่านมา แม่ได้เบียดเบียนเจ้าอย่างโหดร้ายทารุณ เพราะความโง่เขลา รู้เท่าไม่ทันความจริง บัดนี้แม่สำนึกตัวในความผิดแล้ว ขอได้โปรดอภัยแก่แม่ด้วย
ลุกขึ้นเถอะ อุบาสิกา อาตมายกโทษให้แล้ว เรื่องที่ผ่านมาแล้วในอดีต ก็ขอให้ผ่านไป อย่าไปรื้อฟื้นขึ้นมาคิดอีกให้ใจเศร้าหมอง อาตมายินดียกโทษให้ทุกประการ
ดิฉันคิดสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่วันที่ได้พบท่านที่ธรรมศาลาวันนั้น
อุบาสิกาสงสัยอะไร
สงสัยว่าท่านจะเป็นเรวัตตะ พอกลับมาถึงบ้านก็เล่าให้แม่ฟัง แม่ดีใจมาก อยากให้เป็นเรวัตตะจริงๆ
ทำไมถึงอยากให้อาตมาเป็นเรวัตตะจริงๆ
ที่อยากให้เป็นเรวัตตะ ก็เพราะแม่จะได้กราบขอขมาโทษในความผิดที่แล้วมา
บัดนี้อาตมาก็ยกโทษให้หมดสิ้นแล้ว
แม่ดีใจมากเชียวค่ะท่าน เป็นความตื้นตันใจจนแม่พูดอะไรไม่ออก
ท่านสุมังคละล่ะ อาตมาอยากพบ
อยากพบพ่อเหรอคะ ท่านไม่อยู่แล้ว
ท่านไปไหน
พ่อตายแล้ว
ท่านสุมังคละตายแล้ว เป็นความจริงเหรอเนี่ย
เป็นความจริงค่ะท่าน
ท่านเป็นอะไรตาย
ท่านตายเพราะเกิดจากความเศร้าโศกเสียใจ
มีเรื่องอะไร ท่านจึงต้องเศร้าโศกเสียใจ
ความเศร้าโศกเสียใจของท่าน เกิดจากชัยเสนลูกชายคนโต ถูกพวกโจรฆ่าตาย
อาตมาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ท่านตายนานแล้วเหรอ
หลังจากที่พ่อกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน ท่านก็ล้มเจ็บหนักและถึงแก่ความตาย
กันนิกาล่ะ
พี่กันนิกาแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับสามีที่เมืองสาเกต
เวลานี้ในปราสาทใหญ่ มีแม่กับลีลาวดีและทาสชายหญิงเท่านั้น ชีวิตของแม่เต็มไปด้วยความเศร้าและความทุกข์ แต่เมื่อได้พบเจ้าแล้ว ได้ขอขมาโทษเจ้าแล้ว ก็เท่ากับยกก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งออกไปจากจิตใจ ต่อไปนี้ แม่จะมีความสุขสบายขึ้นบ้าง แม่และลีลาวดี ขอนิมนต์มาฉันภัตตาหารที่นี่เป็นประจำ จงถือเอาบ้านนี้เช่นเดียวกับบ้านของลูกเอง จงถือแม่เช่นเดียวกับมารดาบังเกิดเกล้า และจงถือลีลาวดีเช่นเดียวกับน้องสาวร่วมอุทร แม่และน้องจะเป็นอุปัฏฐายิกา ปฏิบัติบำรุงด้วยปัจจัยสี่จนกว่าชีวิตจะหาไม่
อาตมาขอลา
ดิฉันดีใจ ที่ท่านมาที่ปราสาทนี้อีก
เมื่อนิมนต์ให้มา อาตมาก็ต้องมา หลบเลี่ยงไม่ได้หรอกอุบาสิกา แล้วอุบาสิกาพรามณีล่ะ
แม่ไปธุระ ให้ดิฉันคอยต้อนรับท่าน เออท่านคะ
อะไรเหรอลีลาวดี
ดิฉันขอถามอะไรสักหน่อย ความจริงก็เป็นเรื่องที่ล่วงมาแล้ว แต่ดิฉันก็ใคร่จะทราบ ถ้าท่านให้โอกาสดิฉันก็จะถามเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เอาสิ เธอจะถามอะไรก็ถามเถอะ อาตมาให้โอกาสแล้ว
ทำไมท่านจึงหนีจากเราไป ด้วยลักษณะอย่างนั้น ดิฉันรู้สึกเสียใจไม่หาย จะหนีทั้งทีก็ไม่บอกให้รู้ล่วงหน้า ท่านพอจะบอกได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ที่อาตมาหนีจากบ้านไปคราวนั้นน่ะเหรอ อาตมาได้บอกเธอแล้ว เธอไม่ได้รับจดหมายที่อาตมาฝากไว้กับนางทาสีหรอกเหรอ
จดหมายเหรอคะ อ๋อจริงสิ จดหมายนั้นที่ฉันได้รับ แต่ท่านน่าจะบอกด้วยปาก หนีไปอย่างนั้นชวนให้คิดว่าท่านรังเกียจลีลาวดีเหลือเกิน
เปล่าเลย อาตมาไม่ได้รังเกียจเธอเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม อาตมาหนีคราวนั้น เพราะรักเธอ
รักดิฉันเหรอคะ
ถูกแล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะ ท่านยังรักลีลาวดีเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า
ปัญหานี้อย่าให้อาตมาตอบเลย
ทำไมไม่ตอบล่ะคะ ที่ว่าท่านรังเกียจลีลาวดีซะแล้ว ลืมลีลาวดีซะแล้ว อนิจจา ลีลาวดีฉันเป็นคนอาภัพวาสนาซะจริงๆ เสียแรงที่อุตส่าห์เฝ้าคอยด้วยความซื่อสัตย์เป็นเวลาหลายปี แต่ผลที่ได้รับก็คือการลืม
จิตใจปั่นป่วนเหมือนท้องทะเลเมื่อต้องพายุฝน ยังจำคำโบราณได้ หญิงมักเอาชนะชายด้วยอาวุธคือปาก ถ้าเอาชนะด้วยปากไม่ได้ ก็เอาชนะด้วยน้ำตาเป็นครั้งสุดท้าย บัดนี้ลีลาวดีกำลังจะเอาชนะด้วยน้ำตา และดูเหมือนอาวุธของเธอจะได้ผลซะด้วย ความสงสารเกิดขึ้นมาอย่างจับใจ แต่ เมื่อเห็นสีของผ้าคลุมกาย คลำศีรษะอันโล้น กำลังใจก็กลับคืนมา ต้องเข้มแข็ง ต้องเข้มแข็ง
ท่านคะ
อาตมาต้องกลับละ
วันนี้แม่มีโอกาสได้ต้อนรับลูก วันก่อนแม่มีธุระเลยไม่ได้พบ แต่ลีลาวดีก็ต้อนรับลูกดีไม่ใช่เหรอ
ลีลาวดีต้อนรับอาตมาเป็นอย่างดี อุบาสิกาอย่าได้กังวล แล้วนี่ลีลาวดีไปไหนซะละ
ทำธุระอยู่ข้างนอก แม่จะไปตามเข้ามา
ไม่ต้องหรอก อาตมามีเรื่องที่จะพูดกับอุบาสิกา
เรื่องอะไรเหรอ
อาตมาจะขอลาไปจากที่นี่ ไปจากกรุงสาวัตถี
อะไรนะ ลูกจะไปจากกรุงสาวัตถี ทำไมจึงด่วนจากแม่ไปซะล่ะ มาอยู่กรุงสาวัตถียังไม่ทันไรจะจากไปซะละ ต่อไปนี้แม่กับน้องคงจะเหงาแย่ อยู่ฉลองศรัทธาแม่ต่อไปอีกสักเดือนสองเดือนก่อนเถอะ อย่าเพิ่งด่วนไปเลย
อาตมาตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องไป อย่าได้ทัดทานความตั้งใจของอาตมาเลย
ลูกเดือดเนื้อร้อนใจอะไรหรือเปล่า จึงต้องไปจากที่นี่
อาตมาไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไร เพียงแต่อาตมาต้องการจะท่องเที่ยวไปให้ทั่วเท่านั้น
ลูกจะไปเมื่อไหร่
ตั้งใจว่าจะออกเดินทางพรุ่งนี้
เรื่องนี้ลีลาวดีรู้หรือยัง
อาตมาไม่ต้องการให้รู้ อาตมาขอลา
ท่านคะ
ลีลาวดี เธอมาทำไมที่นี่
ท่านจะหนีจากกรุงสาวัตถีเหรอคะ
เธอรู้ได้ยังไงลีลาวดี
แม่บอกว่าท่านจะไปจากกรุงสาวัตถี เป็นความจริงเหรอคะ
เป็นความจริง อาตมากำลังจัดเตรียมของอยู่นี่ไง
ทำไมล่ะ ท่านจะหนีไปทำไม
ก็หนีไปหาความสุขกายสบายจิตนะสิ อยู่ที่นี่ไม่มีความสุขใจเลย มีแต่ทุกข์ตลอดเวลา
ท่านมีทุกข์อะไรคะ
หลายอย่างที่รุมล้อมอยู่ แต่ที่แน่ชัดอาตมาพอจะบอกได้ ที่นี่มีแต่คนเกลียดชัง ใครๆเขาก็ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย แม้แต่หน้าเขาก็ไม่อยากเห็น เพราะอาตมาเป็นคนจันทานเดนมนุษย์ อย่างนี้แล้ว อาตมาจะอยู่ไปทำไม
ใครเกลียดท่านช่วยบอกหน่อยสิคะ
คนที่เกลียดอาตมา เธอก็รู้อยู่แก่ใจดีนี่ ลีลาวดี
ถ้าดิฉันรู้ดิฉันจะไม่ถามท่านเลย แต่นี่ดิฉันไม่รู้จึงได้ถาม
ถ้าเช่นนั้นอาตมาจะบอก
บอกสิคะ ใครเกลียดท่าน
ลูกสาวท่านสุมังคละคหบดี
ดิฉันเหรอคะ
ถูกแล้ว เธอนั่นแหละ ลีลาวดี
ท่านเข้าใจผิดใหญ่ละ ดิฉันเหรอจะกล้าเกลียดท่านได้ลงคอ ตรงกันข้ามดิฉันรักบูชาท่านด้วยชีวิตจิตใจก็ว่าได้
จริงเหรอ
จริงสิคะ เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ที่บ้าน ดิฉันรักบูชาท่านยังไง เดี๋ยวนี้ก็ยังรักอยู่เช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาที่ท่านไม่อยู่ดิฉันไม่เคยมีความสุข เพราะเฝ้าแต่คิดถึงท่านอยู่ตลอดเวลา
อาตมาไม่เชื่อ อย่างเธอปากพูดอย่างใจไปอย่างไม่ตรงกันหรอก
ที่ท่านไม่เชื่อ ก็เพราะท่านเกลียดลีลาวดีใช่ไหมคะ
แล้วแต่จะคิด
เอาเถอะค่ะ ท่านจะเกลียดลีลาวดียังไงก็เกลียดเถอะ แต่ดิฉันใคร่จะขอร้องอย่างหนึ่ง อย่างเดียวเท่านั้น ถ้ากรุณาดิฉันในข้อนี้ไม่ได้ ก็จงหนีไปซะให้ไกลจากกรุงสาวัตถีไม่ได้กลับมาอีก
เธอจะขอร้องอะไรอาตมาล่ะ ถ้าอาตมาให้ได้ อาตมาก็ยินดี บอกอาตมามาเถอะลีลาวดี
ที่ดิฉันจะขอร้องท่านก็คือว่า ขอให้ท่านอยู่ที่นี่ต่อไป อย่าเพิ่งรีบหนีไปซะ แล้วก็ขอนิมนต์ไปฉันที่บ้านตามเดิม ที่ฉันขอร้องเพียงแค่นี้ ท่านจะให้ได้ไหม
ถ้าอาตมาปฏิเสธ ก็จะเป็นการทารุณกับหัวอกสตรีมากเกินไป
ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่า
อาตมาจะอยู่ที่นี่ ตามคำขอของเธอลีลาวดี
มานั่งสมาธิรวมจิตอยู่ที่นี่อีกตามเคยเรวัตตะ
ถูกแล้ว ข้าพเจ้าไม่สบายใจ
มีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจ เกี่ยวกับลีลาวดีละสิ
ไม่ใช่ ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เก็บเอาเรื่องลีลาวดีมาคิด
งั้นมีเรื่องอะไรล่ะ พอจะบอกพ่อได้ไหม
ที่ข้าพเจ้าไม่สบายใจ เป็นเรื่องของความหลัง ครั้งที่เป็นโจรอยู่ในป่า ข้าพเจ้าได้ทำกรรมหยาบช้าทารุณไว้อย่างมหันต์ ทุกครั้งที่หวนคิดถึงชีวิตตอนนี้ ข้าพเจ้าเสียใจมาก
ลูกเอ๋ย เรื่องก็ผ่านไปนานแล้ว อย่าคิดอะไรอีกเลย ทำให้จิตใจหม่นหมองเปล่าๆ เมื่อผ่านมาแล้ว ก็ขอให้ผ่านไปเถอะนะ
พระบรมศาสดาตรัสว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใดไว้ จะต้องได้รับผลเช่นนั้น
แล้วทำไมล่ะเรวัตตะ
ข้าพเจ้าสังหรณ์ใจว่า สักวันหนึ่ง กรรมที่ได้หว่านไว้ คงจะผลิตผลให้เห็นเป็นแน่
อย่าคิดมากเลย เจ้าก็ได้ทำดีลบล้างผิดนั้นแล้ว
คิดว่าจะลบล้างกันได้เนี่ย
พอที อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย จะไม่เกิดเรื่องอย่างที่เจ้าสังหรณ์ใจแน่นอน เออ นี่เป็นต้นเดือนภัคคุณมาศและเป็นคิมหันตฤดูใช่ไหม
ถูกแล้ว
มิน่าล่ะ อากาศตอนกลางวันถึงร้อนจัด แต่ก็เย็นสบายในค่ำคืน ดูสิ ทั่วท้องฟ้าเหนือกรุงสาวัตถี ไม่มีเมฆแม้แต่กลุ่มเดียว
แต่ท้องฟ้าก็ไม่โปร่งใสเหมือนวันก่อน ขอบฟ้ารอบด้านมีแต่หมอกควัน
นั่นเกิดจากไฟป่าและฝุ่นละออง พอเห็นจะต้องไปก่อนละ วันนี้พระบรมศาสดาจะเสด็จไปยังเมืองสาเกต ตามคำนิมนต์ของเศรษฐีคนหนึ่ง พ่อจะต้องติดตามพระองค์ไปด้วย เห็นทีพระเชตวันวิหารจะเงียบเชียบทีเดียว พ่อไปละ
พระเชตวันวิหารซึ่งเงียบอยู่แล้ว ได้เงียบลงไปอีกเท่าตัว เมื่อพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก ได้ติดตามพระบรมศาสดาไปยังเมืองสาเกต แต่ก็เป็นที่สบายดี เพราะชอบความเงียบตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว รู้สึกว่าอากาศวันนี้จะร้อนเอามากทีเดียว จนต้องมานั่งเล่นบนแท่นหินที่ใต้ร่มไทรย้อย เพื่อบรรเทาความร้อนลงได้บ้าง เอ๊ะ นั่นคนพวกไหนกัน สักยี่สิบคนเห็นจะได้ มีอาวุธครบมือ เดินเข้ามาในอาราม คงจะเห็น เดินตรงเข้ามาหาแล้ว อ๋อ จากเครื่องแต่งตัวก็พอจะรู้แล้ว ทหารของพระราชานั่นเอง
พระคุณเจ้า ข้าพเจ้ามาที่นี่ ได้กิจราชการของพระราชา
มีอะไรเหรอ
ข้าพเจ้าต้องการพบภิกษุรูปหนึ่ง
พระภิกษุรูปนั้นเป็นใคร
ภิกษุนั้นชื่อเรวัตตะท่านรู้จักไหม
รู้จัก
กรุณาบอกข้าพเจ้าหน่อยเถอะ ข้าพเจ้าจะไปหาภิกษุเรวัตตะได้ที่ไหน
ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหน ในเมื่อเรวัตตะนั่งอยู่นี่แล้ว
ท่าน
ถูกแล้ว อาตมาคือเรวัตตะภิกษุ
โอ้ดีทีเดียว นึกว่าจะไม่พบท่านเสียอีก เราถามหาท่านมาตลอดทั้งแคว้นโกศลเพิ่งจะพบวันนี้เอง
ท่านมีเรื่องอะไรกับอาตมาแหละ
เออ คือคือว่าเออคือ พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ บางทีการปฏิบัตินี้อาจจะรุนแรงไปบ้างก็ขออภัย คือว่าเออ ข้าพเจ้าขอร้อง ขอให้ท่านสึกจากเพศภิกษุเดี๋ยวนี้
ท่านพูดอะไรนะเมื่อกี้นี้
ข้าพเจ้าขอร้อง ท่านจงสึกเถอะ
ดูก่อนอุบาสก อาตมายังไม่เข้าใจในคำพูดของท่าน
ขอให้ท่านสึกเดี๋ยวนี้
อาตมาไม่สึก อาตมาไม่มีความผิดอะไร ท่านมีอำนาจหน้าที่อะไร มาบังคับให้อาตมาสึก
เรื่องนั้นไม่ต้องพูด ท่านจะสึกหรือไม่สึก
อาตมาไม่สึก
ทหารจับ
อ่ะเข้ามา
ในที่สุดท่านก็ต้องแพ้ สบงจีวรถูกเปลื้องออกจนหมด หนำซ้ำ ยังถูกมัดมือไพล่หลังอย่างแน่นหนาอีกด้วย
พวกท่านไม่ถึงสิบกว่าคน อาตมาคนเดียวไหนเลยจะสู้ได้
เรียกว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ท่านยอมตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเหนื่อยอย่างนี้
ท่านทำกับเราอย่างนี้ป่าเถื่อนมาก เราถูกบังคับให้สึกโดยไม่มีความผิด ถึงยังไงก็ตาม เรายังเป็นสมณะอย่างบริบูรณ์
ท่านจะเป็นสมณะหรือฆราวาสก็ตามเถอะ แต่ว่าครั้งหนึ่ง ท่านเป็นโจรปล้นฆ่าพลเมืองผู้ไร้ความผิดเลี้ยงชีพ
ท่าน
เรื่องของท่าน เป็นที่เปิดเผยแล้ว ท่านได้ทำความผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองไว้มาก บัดนี้ถึงเวลาที่ท่านจะต้องใช้กรรมนั้นบ้างแล้ว
หัวใจอ่อนระทวยลงไปทันใด ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเป็นโจร จริงสิ โจรผู้ทำลายความสงบสุขของชาวบ้าน เป็นผู้ผิดกฎหมายแผ่นดิน บัดนี้กรรมได้ตามมาสนองแล้ว ไม่มีหน้าที่จะต่อล้อต่อเถียงกับพวกราชบุรุษ ซึ่งทำหน้าที่ของเขาถูกแล้ว
ข้าพเจ้าได้รับพระราชดำรัสจากพระราชา ให้ปราบพวกโจรให้ได้ ถ้าปราบไม่ได้ ทหารทั้งกองที่ข้าพเจ้าคุมอยู่ จะถูกลงโทษอย่างหนัก ข้าพเจ้าจึงยกพลเข้าบุกรังพวกโจรในป่าใหญ่ ทางตอนเหนือของแคว้นโกศล แต่ก็ต้องประสบกับความล้มเหลว พวกโจรได้สลายตัวกันไปหมดแล้ว
ท่านคุมทหารไป ตอนนั้นทุกคนเลิกเป็นโจรกันหมดแล้ว
เพราะเหตุนี้ จึงต้องพบกับความผิดหวัง แต่นั่นไม่ได้ทำให้ละความพยายาม ต่อมาก็ได้ทราบว่าพวกโจรเนี่ยได้หนีไปบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาหมดแล้ว จึงได้ติดตามจับ
ในเมื่อทุกคนก็เลิกเป็นโจร บวชเป็นพระในพุทธศาสนาแล้ว ทำไมจึงต้องตามจับกันอีก
ที่ต้องตามจับ ก็เพราะเกรงกลัวต่อพระอาญาของพระราชา ซึ่งสำทับเอาไว้แล้วว่าจะต้องจับโจรพวกนี้ให้ได้
ท่านคงจับอาตมาได้คนเดียว
ไม่ใช่แต่ท่านหรอก คนอื่นที่เป็นโจรจับไว้แล้วสิบกว่าคน
อาตมาจะต้องถูกลงโทษสถานใด
ประหารชีวิต
ประหารชีวิต
ถูกแล้ว ประหารชีวิตแบบขุดหลุมฝังแค่ขอบ เอาฟางกลบและจุดไฟคลอกให้ตาย
ทารุณ
เป็นการเหมาะสมสำหรับพวกโจรแล้ว และเมื่อตายแล้ว พนักงานจะนำโคเทียมไถมาไถศีรษะให้ขาด เอาละ ท่านพร้อมที่จะไปได้หรือยัง
อาตมาพร้อมแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเถอะ
ตอนบ่าย พวกโจรทั้งหมดสิบกว่าคนที่ถูกจับได้ ถูกนำมาขึ้นหลังลา ทุกคนขมอย่างเหี้ยนเกรียม เพราะเพิ่งถูกบังคับให้สึก หน้าตาของแต่ละคนหม่นหมอง หลังจากนั้นก็พาเข้าขบวนแห่ประจานไปตามถนนสายต่างๆในพระนครสาวัตถี
เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย นี่คือพวกโจรชั่วช้าทารุณ มันทำบาปไว้มาก ปล้นฆ่าคนมานับไม่ถ้วน บัดนี้กรรมตามสนองพวกมันแล้ว มันจะถูกประหารชดใช้บาปที่กระทำ จงมาดูหน้าตาพวกมันเอาไว้ แล้วอย่ารีบเป็นโจรอย่างพวกมัน เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย มาดูไว้ไว้แล้วเจ้าข้าเอ้ย
โจรชาติชั่ว ก่อกรรมนำเข็ญไม่มากตายที่เด็กก็ดี
ขอให้มันตายไปอย่าได้ผุดจะได้เกิด
<laughs>
ข้าพเจ้าและเพื่อนโจรทุกคน ต่างพากันก้มหน้านิ่งด้วยความอาย เหมือนกับว่าตายไปแล้วครึ่งตัว ลาก่อน ลีลาวดีเอ๋ย อาตมาไม่มีโอกาสจะเห็นหน้าเธอ และสนองความปรารถนาดีของเธออีกแล้ว ลาก่อน ดูเหมือนขบวนแห่จะผ่านคฤหาสน์ท่านสุมังคละ ฝูงชนยืนแออัดดูอยู่ตามข้างถนน เป็นครั้งแรกที่เงยหน้าขึ้นดูฝูงชน จุดประสงค์เพื่อค้นหาลีลาวดี เพื่อมองเธอเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย แต่ไม่เห็นร่องรอยของลีลาวดี ใจเศร้า วาบวิว ชะเง้อมองไปที่ปราสาทชั้นบน บางทีอาจจะได้เห็น อ๋อ โชคช่วย ลีลาวดียืนมองดูขบวนแห่อยู่ที่หน้าต่าง เคียงข้างกับมารดาของเธอ รีบก้มหน้ากลัวเธอจะจำได้ แต่เธอคงจำไม่ได้หรอก จากเครื่องแต่งตัวและเครื่องพันธนาการ คงทำให้ดูแปลกไปมาก ขบวนแห่ผ่านไป แค่นี้ก็พอใจแล้ว ได้เห็นหน้าลีลาวดีเป็นครั้งสุดท้าย แม้จะชั่วระยะเวลาอันสั้นก็ตาม
เรวัตตา เรวัตตา
ลีลาวดี
เฮ้ย นั่นผู้หญิงที่ไหนอ่ะ
ด้วยกันมาให้กันนะ
วิ่งมากอดขานักโทษอ่ะ
เรวัตตา
ลีลาวดี เธอรู้ได้ยังไง
ดิฉันไม่จะรู้ พอรู้ว่าเป็นท่านก็รีบติดตามมา
ลืมอาตมาซะเถอะ เพราะว่าอาตมาจะต้องตาย
เรวัตตา
ลีลาวดี
ฮะ ผู้หญิงเป็นลมไปแล้ว
ไม่เป็นลมนะฮะ
เฮ้ยหามาไปเร็ว
ไปดูดิ เออไปดิ
เร็วเจอกัน
โอ้เสียใจมากไหนหาไปหาไปหน่อยดิ
หยุด
หยุด
ถึงมาลาหลวงแล้วเอานักโทษลงจากหลังลา
จะประหารเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมท่านนายทหาร ดีเหมือนกัน จะได้ตายซะเร็วๆ
ยังไม่ประหารหรอก ที่นี่เตรียมอาหารอย่างดีไว้ให้กินกันให้อิ่มหนำสำราญก่อนแล้วถึงจะประหาร
จะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อจะตายกันอีกในไม่ช้านี้แล้ว และอีกอย่างหนึ่ง อาตมายังถือว่าเป็นภิกษุ จะไม่ยอมละเมิดพระวินัย ฉันอาหารในกาลเวลาวิกาล แม้จะตายอยู่แล้วก็ตาม
ตามใจ ทหาร พิธีกรรมเสร็จสิ้นหรือยัง เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เอาตัวลงหลุม
เอาครับ
ถูกคุมตัวมาลงหลุมที่เตรียมไว้ เจ้าหน้าที่เกลี่ยมูลดินถมสูงขึ้นมาถึงคอ และใช้ไม้ตามดินให้แน่น จนกระดุกกระดิกไม่ได้
เอา ตำดินแน่นหรือยัง
แน่นแล้ว
เอาฟางมาเกลี่ยกลบเร็ว
อีกไม่กี่อึดใจแล้วสินะ พระเพลิงผู้ไม่เคยปราณีใคร จะลุกลามมาไหม้คลอก รอคอยวาระสุดท้ายด้วยใจอันวุ่นวาย เสียงของลีลาวดียังก้องหลอนอยู่ในปราสาท เวลาผ่านไป พระเพลิงก็ยังไม่คลอก ขอให้เจ้าหน้าที่จุดไฟเผาเร็วๆทีเถอะ จะได้รีบไปซะจากโลกอันเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมนี้
จุดไฟ
นายทหารสั่งแล้ว เสียงย่ำฟางใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ความรู้สึกเริ่มจะเลือนลาง ลาก่อน ลีลาวดี ลาก่อน โลกอันเป็นทะเลทุกข์ แม่จ๋า ลูกกำลังจะไปอยู่ร่วมกับแม่เดี๋ยวนี้แล้ว
จุดได้ โอ้ยเออ